กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนะฮะแล้วก็
ฟุกครับผม
ฟุกชื่อเต็มชื่อฟุกฟนฟุกกู้นะฮะโอเควันนี้เราจะมารีวิว
ฟุก
Xiaomi 12S Ultra ฟุกเนี่ยได้ไปถ่ายมาจนผมเนี่ยงอกแล้วนะคือถ่ายมาหลายวันมากไปใช้มาเนี่ยกล้องรู้สึกยังไง
อย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว้าวมากผมรู้สึกว่าแบบมันเกินคำว่ามือถืออะพี่ มันเหมือนแบบมันเป็นกล้องอะกล้องเลยอะ
ความรู้สึกมันว้าวไหมตอนจับ
ใช่ ว้าวอยู่ครับว้าวว้าวมากเลยคือเรื่องการถ่ายภาพอะเรื่องโทนสีเป็นหลัก
สีสันมิติ
ใช่
พี่เปรียบเทียบได้เหมือนกล้อง LF10 อะ
ครับ ครับผม
ที่มันเป็น premium compact อะถ้าเป็นฟุกเปรียบกับตัวไหน
compact อะพี่เพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นของกล้องพวกกล้องที่เราถ่ายกันอะ
full frame Four Thirds
อ่า full frame ใช่
แต่มิติมันอะ
อืมเทียบเลยกับ compact ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
Xiaomi 12S Ultra เนี่ยเขาไป co with engineer กับ Leica co with นี่หมายถึงว่าพวกโทนสไตล์ภาพเนี่ย
ครับ
วิศวกรช่างของ Leica
ครับ
พัฒนาร่วมกันนั่นแหละเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีโหมดอีก2โหมดนะฮะมันทำให้โทนมันแบบมันหวานมัน
ครับ ใช่มันหวานมากพี่ละมุนนะพี่
ละมุนหวาน
ถ้าเทียบเหมือนรสชาติอาหารกลมกล่อม ประมาณนั้น
Leica เนี่ยไม่ได้แบบเน้นคุณภาพว่าต้องแบบคมเปี้ยต้องนู่นต้องนี่คือมันเป็น feeling ครับมันจะไม่เหมือนพวกเลนส์
ใช่
Zeiss ไม่เหมือน Hasselblad Leica เนี่ยจะเป็นเหมือนคุณเล่นนาฬิกาประมาณนั้นแล้วก็เลนส์ของ
ใช่ใช่
Leica แต่ละเลนส์เนี่ยเขาก็จะมีล็อตผลิตที่ต่างกันสีที่คุณได้อะเหมือนคุณได้ Leica เลนส์นี้มาคุณอาจจะได้อีกล็อตนึงมาสีมันจะไม่เหมือนกันฉะนั้นถ้าคุณชอบสไตล์เลนส์ตัวไหนอะมันเหมือนมันเป็น
ครับ อ่า
signature แต่ละเลนส์ของ Leica มันคือแฟชั่นมันคือคุณค่ามันคืออะไรประมาณเนี้ย
ใช่
น้ำหนักที่ฟุกจับมันเหมือนจะเครื่องใหญ่เหมือนจะหนักเพราะว่ามันมีแบบบ้องข้างหลังไงนะ
ใช่มันมี
มันเหมือนจะหนักอะแต่จับเทียบกับ S22 Ultra เบากว่า
เบากว่าครับ
อันนี้ตอนเราจับเรายังไม่ดูสเปคเนาะแต่มันหนักกว่ากันแค่ 3-4 กรัมอะประมาณนั้นนะฮะแล้วสิ่งที่แปลกใจมากคือด้วยความที่มือถือพวกเนี้ยเซ็นเซอร์มันใหญ่แล้วพอเราเอาไปใช้เนี่ยอย่าง iPhone เนี่ยพวกเนี้ยมันจะร้อน
ใช่ร้อน
ไปใช้แต่ตัวเนี้ยแปลกมากปรากฏเอาไปถ่ายเป็นไงฟุก
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับถ่ายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แบบมันอุ่นนิด
อันนี้คือใช้จริงๆไม่ได้ไปแกล้งมันนะแบบใช้ปุ๊บถ่ายปุ๊บแล้วก็ดูรูปแล้วก็ถ่ายดูแล้วก็ถ่ายใหม่ก็เอาไป
ๆใช่
compare เนี่ยก็ดูปุ๊บแล้วก็ดูรูปได้ไม่ได้ก็ถ่ายใหม่อะไรเงี้ยเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วพี่อ่ะทดสอบอัดวิดีโอแบบ 4K 30อ่ะตั้งเอาไว้แล้วหน้าร้านพี่มันมีรถวิ่งผ่านหมายถึงว่าเราต้องทดสอบ auto focus ตลอดใช่ไหมรู้ว่าประสิทธิภาพเครื่องมันกินแบตไหมรับแสงใช่ไหมคำนวณแสงรถวิ่งผ่านก็เปิดไว้ชั่วโมงกว่าๆไม่ตัดแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ไปตั้งแบบแดดร้อนๆนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกเอาว่าอุณหภูมิมันปกติมันร้อนหน่อยๆแล้วกันแบบแดดอุ่นๆนะถือว่าไม่ตัดเพราะว่าเครื่องอื่นก็เหมือนกันเซ็นเซอร์เท่านี้จัดการความร้อนได้ค่อนข้างจะดี
ดีเลย
สเปคด้านอื่นที่ไปใช้งานมาหน้าจอเป็น LTPO 2 AMOLED นะครับ 1,000 ล้านสี 120 Hz Dolby Vision ด้วย HDR10 Plus ด้วยคือรองรับทุกอย่างเวลาคุณถ่ายวิดีโอที่เป็น Dolby Vision ตัวมันสามารถดูได้เลย Dynamic Range มันกว้างมันดูได้มันคือมันดูคอนเทนต์พวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับถือจอถือดีมาก peak สว่างสูงสุด 1,500 nit ครับแต่เอาไปใช้จริงเป็นไงผมว่าจอมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือนพวก 13 Pro Max กับ S22 Ultra พวกนี้คือสว่างตาแตกสู้แสงดีมาก ยิ่งเป็น 13 Pro Max เนี่ยโหตาแตกไป แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันถ่ายไม่ได้นะฟุกเนาะมันก็ถ่ายได้แต่แค่ว่ามันดูยากนิดนึง
ใช่ ใช่กลางแจ้งแบบ
กลางแจ้งนะปรับสุดปุ๊บมันยังมีการสะท้อนของแสงเนาะที่เราไปลองมาไม่ค่อยสว่างเท่าที่เขาเคลมเท่าไหร่
ครับ ใช่พี่
กันน้ำก็มีมาให้ IP68 1.5 เมตร 30 นาทีถ่ายได้แต่ระวังพัง
ถ่ายใต้น้ำได้ไหม
สเปคโดยรวมก็ตัวท็อป Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ RAM 12 Storage 256 ซื้อมาเกือบ 40,000 ตัวนี้ ลำโพงคู่อะไรมีมาให้หมดนะ รีโมทเนี่ยมีมาให้หมดเนี่ยเห็นไหมเสียดาย Type C มันได้แค่เป็น 2.0 เท่านั้น การถ่ายโอน การต่ออะไรต่างๆนานา มันไม่ค่อย support เท่าไหร่ เสียดายนะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับ
ครับผม
แบตเตอรี่ 4,860 มิลลิแอมแล้วก็ Wireless Charging แบบเร็วด้วย เร็วมากๆ 50 วัตต์ เต็มภายใน 52 นาที ผมไม่รู้ว่าร้อนแค่ไหน แล้วก็ Reverse Charge 10 วัตต์ คือสามารถชาร์จผ่านทางตัวเขาได้ Quick Charge 4 Power Delivery 3.0 นะฮะ คือสเปคมันท็อปหมดแล้วยกเว้น Type C ตรงนี้เนี่ย ไปลองใช้งานมากล้องหน้าก่อน ผมว่าไม่ค่อย work นะ คือที่บอกว่าไม่ค่อย work คือเทียบกับตัวท็อปทั้งหมดน่ะซัมซุงหัวเว่ยเราไปเทียบมาในหัวเว่ยดีสุด ตัวเนี้ยมันเหมือนเซนเซอร์มันยังไม่สุด แต่ซอฟต์แวร์เขาดันสุดนะ ซอฟต์แวร์พยายามประมวลผลภาพดีมาก แต่ว่าเซนเซอร์มันยังไม่โหดเท่าไหร่เวลาไปถ่ายมาเดี๋ยวคุณดูรูปภาพแล้วกัน มันคือเกณฑ์ถ่ายได้ แต่ไม่ได้แบบว่าโหดมากกับราคานี้นะครับ
ใช่
กล้องหน้ากล้องหลัง
แม่เจ้าโคตรดีมาก
ตอนแรกลองรู้สึกเฉยๆ แต่อย่าลืมนะครับ Xiaomi เนี่ยมี 2 โหมดมาให้ เป็น Leica กับ Vibrant Leica Vibrant คืออะไร Leica Vibrant ก็คือ signature ของ Xiaomi ก็คือโทนของ Xiaomi เนี่ยผสมกับ Leica มันออกมาเป็น Leica Vibrant คือมันจะใสเคลียร์เงาอะไรมืดๆเนี่ยมัน
คอนทราสต์ ดันขึ้นมา
จะดันขึ้นมาคือมันจะใสเคลียร์หวาน
ใช่ใช่ อารมณ์เหมือน contrast เบาๆหน่อย
สีเข้ม contrast เบาๆหน่อยแล้วก็จะเน้นแบบใสๆเคลียร์
ใช่
Authentic นี่คือโทนแท้ๆเลยของ Leica นี่แหละ Authentic นี่มีจุดดียังไง contrast เข้มนะ
เข้มครับเข้มแต่ว่าในความ
shadow อะไรพวกเนี้ย
ก็เข้มแต่ว่าไม่ถึงกับหนักมากคืออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะผมว่าส่วนตัวผมไปถ่ายมาก็เก็บ detail ได้ดีอ่ะ
ใครต้องการแนวดราม่าหน่อยนะถ่ายตอนมืดๆ แสงน้อยๆ แบบนั่งกินเหล้ากับเพื่อนแล้วแบบแนว art หน่อยโหผมว่าอยู่เลยอะ
ใช่
Authentic อะ
อยู่เลยอยู่เลย
คือสวยมากครับ Authentic ในโหมดของกล้องเนี่ยมันจะมี Leica Vibrant ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
Leica Authentic สามารถกดได้ด้านบน แล้วด้านล่างก็จะมีฟิลเตอร์เพิ่มคือ Vivid
วิวิด
กับ Natural นี่คือรูปนะครับที่ทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นอันไหนอะก็สวย
สวย สวยมาก
เนี่ยคือดู Vibrant เนี่ย อันนี้คือ Xiaomi ผสมกับ Leica จะเป็นโทนเนี่ย มันก็จะสดใส ก็ต้องดูด้วยว่าคุณไปถ่ายอะไรนะ ถ้าไปถ่ายแบบแสงที่มันน้อยๆหน่อย หรือว่าสีที่มันแบบ ตอนนั้นมันไม่ได้มีสีแบบสดใสอะไร คุณก็อาจจะกดเลือก
ครับ
Leica Vibrant ได้
ได้ครับ
แต่ว่าถ้าสีมันสมบูรณ์อยู่แล้ว ถ้าคุณอยากได้โทน Leica แท้ๆ คุณกด Leica Authentic อยากให้อาหารมัน boost ขึ้นกด Leica Vivid อันนี้คือธรรมชาติ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่าถ้าถ่ายโหมดนี้มาต้องไปแต่งเพิ่ม
ใช่ผมชอบนะ Natural
แต่นี่คือโพสต์ลงแบบโห Authentic สวยมาก ดูสีไม้ก็ต่างนะ เห็นไหม
ใช่
เนี่ยผมไปถ่ายมา
โหมดกลางคืน
ใช่ Leica vibrance ที่แบบเปิด night mode กับธรรมดากลางคืนเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากถ่ายให้มันสว่างแบบไปเทียบกับมือถือรุ่นตัวท็อปอ่ะคุณใช้ vibrance เนี่ยมันจะขุดเงาออกมาเห็นปะแต่ถ้าเป็น
ใช่
authentic เนี่ยเห็นปะมันจะมืดเนี่ยเงามันจะมืดแต่มันจะได้ feel เหมือนกล้องใหญ่อ่ะ
กล้องใหญ่ใช่
มันจะเหมือนกล้องใหญ่ อันนี้คือ feel มือถืออะถ้าคุณไปถ่ายแสงสี อยากให้แสงสีมันแบบ colorful นะคุณก็ใช้ vibrance แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ feel กล้องใหญ่เนี่ยเห็นไหมมีท้องฟ้าไล่ลงมา
เขาเรียกว่าเก็บ shadow เก็บไฮไลท์เงี้ยมาดี
เก็บดีเห็นไหมเนี่ย authentic ไปนะสามตัวนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
โอ้
ผมชอบหัวเว่ยนะ
ใช่หัวเว่ยผม
แต่ Mi อ่ะมันกลางเลย พวกไฮไลท์เห็นไหมมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
รูปที่สอง
ถ้าชอบอย่างเงี้ยผมชอบหัวเว่ยนะจบ มันดูสดมันดูใหม่
ผมก็ชอบหัวเว่ยรูปนี้
มันไม่ได้มีมิติเหมือน
ใช่ครับมี่นี่ออกจะเหมือนแบบมีมิติมันมีเงา
มี
shadow นิด
เงามีอะไรเงี้ย อันนี้ขุดมาหมดเห็นไหมหัวเว่ยมันจะเป็นชนะเรื่องแบบถ่ายของกินแล้วลงเลย
อ่า
แต่มีเนี่ยเหมือนเอากล้องใหญ่ถ่าย อันนี้ก็ S22 มันก็ขุดมันก็แบนๆหน่อยเนาะ มันเหมือนกล้องมือถือโอ้โหแล้ว
ใช่
depth มันโคตรเยอะ
รายละเอียดโคตรดี
เนี่ยผักมันก็แบบ boost ไปแล้วนะ แต่ผักของนี่ยังธรรมชาติอยู่อะ
ใช่ ครับ
คือมันธรรมชาติอะกล้องใหญ่มันก็ถ่ายมาเป็นธรรมชาติเนาะ มือถือมันประมวลผลเยอะไป เนี่ยเห็นปะมาดูหมดเนี่ย ของหัวเว่ยเนี่ยจะเน้นแบบใหม่ไปเลย เห็นไหมขุดออกมาสีแบบใหม่ไหมแต่Mi
ครับ
12S เนี่ยยังคงความที่มันเป็นอย่างนั้นอยู่อะแล้วก็ยังสวยอยู่อ่ะแล้วดูโหมดในโหมดหัวเว่ยเนี่ยมันไปเลยอะมันถ่ายออกมาเหมือนคนแต่งภาพอะเหมือนคุณไปถ่ายงานแต่งแล้วคุณมาแต่งให้มันเงาให้มันอะไรเงี้ย
ใช่ ไป ค่า Z ค่า Y แบรนด์มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ใช่ แต่Mi 12เนี่ย ผมว่ามันกลางสุดดีสุดอะ
ใช่ใช่
เนี่ยสีมันก็ไม่ต้องเข้มขนาดนี้เนาะสีมันก็อยู่แบบพอดีของมันอะ
นี่ พี่สังเกตตรงนี้นะตรงแจ็ค
แจ็คนะ
ใช่ดูสี
สีมันจะดึงไปแล้วเนาะ
จริงๆมันเป็นสีขาวนะที่ผมถ่ายมาแต่เห็นไหมอัลต้ามันจะเป็นสีขาวแต่ว่า
เนี่ยสีขาว ตั้งสีขาว
หัวเว่ย50 Pro นี่คือแบบติดฟ้าๆเลยไฟ
มันดึงขึ้นเยอะนะโห ultra wide ultra wide นี่ก็เทพนะ
เท่มาก
เทพมากเลยนะ แม่งคมแบบผมว่าคมพอๆ S22 Ultra พอ S22 Ultra อย่าลืมว่ามันเป็น ultra wide ที่คมสุดๆ ในบรรดามือถือตัวท็อปอ่ะ อันนี้คือเหมือนกล้องที่สุดเลย ถ้าเกิดคุณดูภาพแยกอ่ะ มันดูมีแบบมิติ
ใช่มิติ
เนี่ยมิติไล่ดูเนี่ยคือแบนเลยเห็นปะแบนไปหมดเลยเนี่ยมันมีมิติ 22 ก็ทำได้ดีอยู่
ดี
เน
22ก็ทำได้ดีใช่
ี่ย ultra wide ผมเป็นคนถ่ายเองครับรูปนี้ รู้ไหมใครตรงสุด
ใช่ใช่
เสี่ยวมี่
สภาพแสงตอนนั้นเป็นสีแบบ
เป็นอย่างนี้เลย แต่มันอาจจะ boost ขึ้นมานิดนึง คุณดูปูนตรงนี้เห็นปะมันไล่เป็นระดับเป็นมิติเห็นปะ
ไล่เฉดสี
ใช่ไล่เฉดแบบ แล้วแสงสะท้อนแสงเหี้ยอะไรมันแบบมันดีไปหมดอะให้ดู portrait ครับ สวยทั้งสองนะ
แต่ว่าก็สวยแบบคนละแบบแล้วแต่คนชอบ
เนี่ย contrast มันจะลงเข้ม แต่มันก็ยังเห็น detail เสื้ออยู่นะเนี่ย
ใช่เห็น แบบมันไม่จมไม่จมไม่ถึงกับ
ใช่ คือเหมือนใช้กล้องถ่ายอะถ่าย portrait โคตรดีอะผมว่าเอาไปลงคอนเทนต์สบายนะไม่ต้องแบกกล้องไป แล้วแต่งในมือถือลงเลย อันนี้ก็ยิ่งเหมือนกล้องเข้าไปอีก โอ้ดูดิมิติแม่งอันนี้ถ่ายโง่ๆนะ
ครับผม
โอ้ทั้งเลนส์แม่งโคตรคมเลยนะ
ผมอ่ะ
คมมากอ่ะดู night mode ผมบอกเลยว่า night mode ไม่ค่อยได้ใช้เพราะเซ็นเซอร์มันใหญ่มากเห็นไหมเราไปถ่ายกันอะ night mode เรากด
ใช่
night mode อะเหมือนถ่ายธรรมดาเลยแล้วยิ่งเป็น gen ใหม่ๆของ Xiaomi อะครับเวลากด night mode แล้วกดถ่ายอะมัน merge รูปเร็วมากซัมซุงเนี่ยยังต้องรอ 3-4 วิ Apple เนี่ย2วิ 3 วิ Xiaomi วิเดียว merge ปุ๊บคือเหมือนถ่ายปกติปุ๊บแม่ง merge ปุ๊บไม่ต้องแค่ 12S Ultra นะ 12 Pro ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาก็ merge รูปได้เร็วผมว่าไอ้จุดเนี้ย Xiaomi ทำกล้องมาได้แบบมันใช้แล้วมันสะดวกอ่ะมันเร็วอันนี้คือ Night Mode นะ
ใช่เนี่ย
เนี่ยดู Authentic ดิมันจะเก็บพื้นเนี่ยเห็นปะเก็บไฮไลท์ดึงอยู่เลย
อยู่เลย
สวยคนละแบบเนาะ
สวยคนละแบบ
vibrance มันก็จะหวานหวาน
ใช่
หวานหวานออกแนวแบบ warm warm เห็นไหมมันจะสว่างหวานหวานใสๆ warm warm
จะพยายามดึงเงาเทียบกันเลยสองจุดเอาเงา
เนี่ยพื้นก็ได้เห็นไหมเงาพื้นเนี่ยเห็นไหมมันสว่างแบบใสเคลียร์เนี่ยบางทีมันก็ดึงจนเยอะไปเนาะ
ใช่
เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์ที่คุณใช้ครับนี่เห็นไหมโทนมันจะแบบเนี่ยหวานอม warm warm แล้วซูมเป็นไงสีมันยังดีอยู่นะ
ดีครับพี่
สีแม่งก็ยังเหมือนกล้องดิจิตอลเลนส์ซูมได้อะเนี่ยสีเห็นไหมสวยเลยแล้วก็ต่างกันเล็กน้อย diff กันไม่เยอะฮะนี่โอ้โหดูดิภาพเหมือนกล้องอ่ะผมเทียบ GH5 Mark II ให้ดู แน่นอนถ้าเป็น auto ครับเรื่องการประมวลผลพวกนี้โทรศัพท์มันได้เปรียบ HDR การซ้อนภาพพวกนี้เนาะพวกนี้คุณต้องไปถ่าย
ได้เปรียบครับ ใช่
RAW แล้วก็ไปดึงเอาไฮ
ใช่
ไลท์
นำลงไป
shadow แต่นี่คือเราใช้ Intelligent Auto ดูครับ detail อ่ะผมว่าแม่งโคตรคมเลยนะเรื่องมิติภาพคุณดูเองเลยพวกว่ายังไงบ้างมิติภาพเซนเซอร์ Four Thirds นะ
ถ้าใช่ครับถ้าเกิดแบบไม่ได้เพ่งเล็งอะไรเงี้ยแบบดูผ่านๆเนี้ยผมแยกไม่ออกนะ
Shadow พวกนี้มันแล้วการวัดแสงอะไรต่างๆนานาแม่งเก่งด้วยเอาเป็นว่าถ้า auto อ่ะที่ Xiaomi ได้นะครับดูมิติแล้วกันอันนี้ผมให้ทุกคนดูมิติเทียบกับเซนเซอร์
Micro Four Thirds
Micro Four Thirds แล้วกันคือ Leica Authentic นี่มันคือปรับแต่งมาเพิ่มจากเดิมอีกนิดนึงนะสีมันเลยแบบโดนจริตมากเลยฮะ
ใช่
จี๊ดโดนใจเนี่ยซ้ายสุดคือกล้องใหญ่เลนส์ดีด้วยเลนส์ prime เลยนะครับแต่ต้องบอกเลยว่านี่คือ Intelligent Auto ทีนี้วิดีโอตัวนี้ก็ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีครับแต่มันจะเสียอย่างหนึ่งคือกล้องหน้าเนี่ยเวลาถ่ายมันเอาเยอะมันคือมันเอาหลุดไปเลยครับคือหน้าเราคือถ้าเทียบกับมือถือทั่วไปอ่ะผมถือว่ามันแค่พอได้อ่ะพอใช้กล้องหน้าก็ถ่ายได้แค่
พอได้
Full HD 30 แค่นั้นแคบด้วยไม่กว้างครับกล้องวิดีโอที่ดีคือมันต้องกว้าง
กว้าง
ถ่าย 4K ได้ auto focus อะไรได้มันพอใช้ได้อะมันไม่เหมาะสมกับราคาเท่านี้หรอกแต่มันพอถ่ายส่งหาแฟนถ่ายอะไรได้แล้วก็เวลามันจับหน้าแล้วเราหันไปอย่างเงี้ยมันเอาข้างหลังมันเอาหมดเลยนะครับจะไม่เหมือนพวก
เอาเลย
Samsung iPhone พวกเนี้ยมันยังทำวิดีโอไม่ได้อันนี้ต้องปรับปรุงนะครับแต่เรื่องกล้องหลังเนี่ยโหวิดีโอเดี๋ยวไปดูตัวอย่างแล้วกันเราเทียบมาให้นะครับถือว่าโอเคมากๆโอเคมากๆการสั่นดีนะ
ใช่ โอเค กันสั่นนี่คือแบบ โคตรดี
แล้วมันมีมิติของมันด้วยนะครับ
ใช่
วิดีโอเปิด HDR ถ่ายได้แบบ 4K 30 วิดีโอ macro ก็ถ่ายได้นะครับ macro วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ 4K 60 อ่ะไม่มีแบรนด์ไหนแล้วนะคือซัมซุงมันทำได้ครับแต่มิติของMiแม่งดีมากแล้วมันใกล้มากๆนะครับคือดีมากครับ Apple ก็ทำได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบ top ๆนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับแบงค์เกมจ๋าเอาล่ะครับเกมเป็นยังไงบ้างครับพี่
สวัสดีครับ เฮ้ย
12S Ultra
เดี๋ยวเอาเลยเหรอพี่
อืม
อ๋อเรื่องเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2 part แล้วกัน เกมที่เล่นปกติไง แบบคนทั่วไปเล่นได้ แล้วก็อีกหนึ่งเกมก็คือเป็นเกมที่แบบระดับสูงที่แบบกินกราฟิก กินสเปคเยอะๆ
อ่าสูง
นะครับเดี๋ยวจะเริ่มกันที่แบบเกมปกติทั่วไปก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อย่างพวก RoV PUBG หรือว่าพวก Apex Legends Mobile เกมพวกนี้เนี่ยเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเล่นเกมเนี่ยมันจะต้องไปปิดตัวตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Joy OSE ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะตัดประสิทธิภาพการเล่นเกมของคุณล็อก
ครับ
GPU ล็อก CPU หรือว่าการทำงานเบื้องหลังพวกนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะปิดไม่ให้แบบใช้งานได้เต็มที่ทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ย frame rate มัน drop เหลือสักประมาณ 40 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดปุ๊บเนี่ย frame rate มันก็จะเด้งกลับไปอยู่ที่ประมาณ 61 ในเกม RoV นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทดลองแล้วมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
มันทำได้จริง ๆ เลยครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณสำหรับแบงค์เดอะแรปเปอร์ด้วยนะครับโอ้โหสวัสดีครับ
พี่ดูภูมิใจ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดูภูมิใจเลย
มาเป็นคำกรเลยนะฮะ
ใช่คือต้องไปปิดจริงๆ
ตอนแรกเล่นไม่ดี
ใช่
พอไปปิดปุ๊บเล่นดีเลย
แล้วก็ frame rate ก็เกาะนิ่ง ๆ เลยอยู่ที่ 61 นะครับ ซึ่งตัวหน้าจอของเขาเนี่ยได้ 90 เฟรมด้วย
เอาเป็นว่าในมาตรฐาน Snapdragon 8 Plus Gen 1เนี่ย
การเล่นเกมถือว่าดี
มันอยู่ในมาตรฐานไหมหรือว่าดีกว่ามาตรฐาน
ก็อยู่ในมาตรฐานนี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเกมระดับสูงเนี่ย มันจะอยู่แบบเหนือความมาตรฐานนิดนึง คือ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ย ในเกม Genshin Impact เนี่ย เป็นรุ่นอื่นๆเนี่ย มันจะมีอาการกระตุกมีอาการแบบเวลาเราใช้ulti
อืม
effect skill อะไรพวกนี้เนี่ย มันจะมีอาการกระตุก ภาพมัน
น่า
frame drop ภาพกระตุกดูไม่ลื่น แต่ว่าในตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันมีความลื่นมากกว่าทั่วไปอยู่ คือ
ลื่นกับ8 Plus ตัวอื่นอีกเหรอ
ใช่ครับ จริง ๆ มันเป็นแค่ CPU ตัวนี้นะพี่8 Plus Gen 1 แต่ว่าถ้าเป็นพวก 888 หรือว่า 870 พวกนั้นเนี่ย มัน optimize เข้ากับเกมแล้ว มันดูลื่นแล้ว แต่ว่า 8 Plus Gen 1 เนี่ย
อ๋อ
มันยังแบบไม่ได้เสถียร
แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดี
ใช่ครับผม ก็อึ้งไปพักหนึ่ง
ผมไปดูเขามีพวกแผ่นกาไฟต์พวก cooling ของเขาอ่ะโหแบบ
การระบายความร้อนใช่
ใหญ่มากเยอะมากหลายชั้นมาก
ใช่ครับผม ใช่
เขาทำมาโดยตรงเพราะว่าหนึ่งมัน snap เนาะมันร้อนอยู่แล้วแล้วก็สองคือเซ็นเซอร์กล้องแม่งใหญ่มาก
ร้อนง่าย ครับ
ทำให้ต้องทำพวกระบายความร้อนออกมาได้ดี
ใช่
ซึ่งผิดคาดอยู่
ก็แอบตกใจ
แอบตกใจไปเล่นแล้วร้อนไหม
ใช่ครับ ก็เอาจริงๆถ้าถามว่าร้อนไหมเนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะมันจะไม่ร้อน
ถ้าเล่นกลางแจ้งนะครับแดด11 โมงร้อนไหมฮะ
แดดจ้าๆร้อนอยู่แล้วพี่
อ๋อร้อนนะฮะ
<laughs> มันอยู่ที่
เอาเป็นว่ามาตรฐานเราร้อนไหม
มาตรฐานผมเราผมว่ามันร้อนแต่ว่าระยะเวลากว่าที่มันจะร้อนอ่ะมันนาน ถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่าง iPhone พวกนี้เราเล่นสักประมาณ 50 นาทีพวกนี้เนี่ย5 ถึง 10 นาทีพวกนี้เนี่ยมันก็จะร้อนรู้สึกอุ่นมือ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเล่นได้ประมาณสัก 30 นาทีขึ้นไปก็
drop แสงไหม
ไม่ drop ครับ จริง ๆ มันตั้งค่าได้
มันตั้งได้
ใช่มันตั้งค่าได้
แต่ iPhone มัน drop นะฮะ
ใช่ครับผม
ถ้าเทียบกับอ่ะซัมซุงเลยที่ใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1
ผมว่า
เล่นดีกว่าแค่ไหน
เล่นดีกว่าประมาณสัก 10%คือมันไม่ได้ต่างกันมากในเรื่องความลื่น แต่ว่ามันต่างกันในเรื่องของความร้อนหรือว่าเวลาเราจับถืออะไรพวกนี้เนี่ยมันอันไหนมันรู้สึกอุ่นมืออันไหนมันรู้สึกร้อนกว่ากัน
เอาเป็นว่าเกมทั่วไป ROV อะไรพวกเนี้ยสบาย
สบายครับ
อัดหน้าจอก็ได้ 90 เฟรม
ใช่ครับผม
เย็ดเคโอเล่20ทำไมมันอัดได้ขนาดนั้นอ่ะคุณ
จริง ๆ มันเป็นซอฟต์แวร์ของ Mi พี่ผมว่า Mi เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถ custom ในการอัดหน้าจอได้เลยแบบ 15 เฟรม 45 60 90 มันแล้วแต่ user ใช้
แล้วก็ fix bitrate ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ชัดเลย
ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าคุณเอาอัพลง YouTube อ่ะคุณก็ไม่ต้องถึงขนาด 40 bitrate หรอก
16 32
Full HD แต่ถ้าเป็น 4K เนี่ย
ครับ
ก็ 40
40 48พวกนั้น
แต่โอ้โห
เหลือ
มันคมเกินอ่ะ 40 เนี่ยคือคุณต้องดูทีวีจอใหญ่ๆ
ใช่
มันก็จะหนักเครื่องหน่อยเอาเป็นว่าการอัดเกมทำให้ดี แล้วก็เขาสามารถเปิดดู frame rate ได้แบตเตอรี่ครับผม
เออแบตเตอรี่ผมเนี่ยไป test มา 2 แบบคือ Wi-Fi กับ 5G
เป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นแบบ Wi-Fi นะครับในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยลดไป 24%แต่ว่าถ้าเทียบกับมิลลิแอมแบตเนี่ยก็ถือว่ามัน
มันพอดี
เออมันพอดีกัน
เพราะปกติตัวนี้มันจะเป็น 5,000
ใช่
ตัวอื่นจะเป็น 5,000 มิลลิแอม
ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 4860 ลดลงมานะ
ลดลงมา100กว่า
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดผม test กับ 5G ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 28%อันนี้เนี่ยก็แอบแรงแอบแรงหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับ
แต่มันก็เล่นดี
เออใช่ แต่ว่ามันต้องเทียบกับ performance ที่มันได้
ใช่
ภาพซีไอกราฟิกอะไรพวกนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ
มัน run ได้สุดเล่น run ได้นาน
ต้อง
ต้องกินพลังงานเป็นพิเศษ
เฮ้ย
เหมือนรถอะรถแรงก็ต้องกินน้ำมันเยอะ สำหรับต้องให้แบงค์กลับบ้านไปถูหลังกันนะ
ผมขออัญเชิญตัวเองออกไปจากตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ
เอาว่าถ้าเกิดคุณชอบโทนที่ไม่เหมือนใครเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ authentic เนี่ยไม่มีมือถือตัวไหนทำได้ละเนาะนอกจาก 12S Ultra แล้วเล่นเกมก็ดีลำโพงคู่คือทุกอย่างมันจัดมาครบอะแต่ข้อเสียคือมันเป็นเครื่องนอก มันเป็นภาษาอังกฤษ ไม่มีเมนูไทย ไม่มีศูนย์ไทย อะไรประมาณนี้ลำโพงก็พอใช้ได้ USB ก็แค่ 2.0 วิดีโอกล้องหน้าก็แค่ 1080ทำไมมันเยอะจังวะเราไล่ไล่มา แต่ว่ามันเป็นธรรมดาของ Xiaomi อ่ะนี่คือข้อพิจารณาของเขาข้อเสียเคสมันเป็น feel ประมาณนั้นนะฮะนี่เราอวยนะ แต่ข้อเสียที่เราเจอก็ประมาณนี้นะ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมและฟุกต้องขอลากันไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ